สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเจียแต่และเพื่อนๆแฟนคิมิสึโนะยายบะทุกคนด้วยนะครับผมแกะโชว์ช้ากันรอของเราใน EP นี้จะมาทำการแกะน้อนเนซึโกะ FiguartsZERO นั่นเองครับทุกคน ทุกคนรู้ป่ะตอนนี้แม่ง ตีสองกว่าๆแล้วอ่ะกูหลับไม่ได้จริงๆ ก็วันนี้มาทำการแกะนอนเนซึโกะนั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นของ FiguartsZERO นะครับผมทามาชินั่นเองนะจ๊ะซึ่งมันเป็นงานที่เปลี่ยนหน้าได้ทุกคนนี่เปลี่ยนหน้าเนซึโกะจังได้นะครับผมเป็นตอนที่เนซึโกะจังเนี่ยโดน คานาโอะไล่ใช่ป่ะน่าจะจำไม่ผิดน่าจะโดนคานาโอะไล่นะครับผมนี่น่าจะเป็นแบบรอยฟันของคานาโอะใช่ป่ะรอยที่แบบคานาโอะฟันดาบมาฟิ่งอะไรประมาณนี้นะครับผมนี่เป็นประมาณนี้นะครับผมเป็นตอไม้อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นตอนที่น้องเนซึโกะกำลังหลบๆนะครับผมซึ่งสีของเนซึโกะเนี่ย ผมสีกล่องเนซึโกะผมว่ามันสวยมากนะทุกคนมันสวยมันน่ารักดีนี่ Kamado Nezuko นะครับผมเนี่ยมันน่ารักดีของทันจิโร่มันจะเป็นสีฟ้าใช่ไหม ตามธาตุปราณของทันจิโร่ใช่ไหมครับ สีฟ้าน่าจะเป็นธาตุวารีแล้วก็สีแดงหรือสีส้มไม่ใช่สีแดงสีส้มมันจะเป็นธาตุไฟนะครับผมนี่อันนี้ของเนซึโกะก็จะเป็นสีชมพูน่ารักจ้าทุกคนดูดิ เห็นปะดูดิดูดิเอ้ย บันไดไต้หวันนะครับผมเป็นของงานไต้หวันนั่นเองทุกคนโอ้นะครับผมถูกต้องตามลิขสิทธิ์ทุกอย่างนะครับผม Japan Only นะครับผมโอเคมาแกะกันเลยดีกว่าก็ก่อนจะแกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe พี่ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะจ๊ะโอเคก็สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ของคิมิสึโนะเยบะถ้าใครมาเปิดดูแล้วเจอแต่คิมิสึไม่ต้องตกใจเพราะว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์คิมิสึนะครับผมมาแกะเลย นี่ข้างในตัวกล่องมันจะเป็นหน้าของมีหน้าเนซึโกะให้เปลี่ยนอันนี้นะครับผมแล้วก็มีตัวของน้องเนซึโกะนะครับผมซึ่งผมรู้สึกว่ามันน่าจะทำดีมากอะทุกคนผมขอแบบแซะเป็นหนึ่งนะแซะเป็นหนึ่งนะ โอเคครับทุกคนมาแกะเรียบร้อยนะครับผมโอ้ยซีนอย่างดีซีนอย่างดีนะครับผมโว้ว เป็นไงทุกคนเอ้ยรายละเอียดเขาจะเรียกว่ามันแย่ก็ไม่ใช่ แต่มันจะดีแบบสุดๆก็ไม่เชิงว่ะทุกคน <laughs> มันจะว่าลงสีไม่ดีก็ไม่ถึงขนาดลงสีไม่ดีแต่ถามว่าลงสีดีมากไหมก็ไม่ได้ลงสีดีมากนะครับผมซึ่งผมคิดว่าตัวทันจิโร่ลงสีดีกว่าเยอะเลยนะครับผมดูดิ ของเนซึโกะนี่รู้สึกแบบ เหมือนงานรีบยังไงไม่รู้อ่ะทุกคน ผมเผิมเห็นไหมดูดิมันจะมีความแบบลงสีแบบเกยๆนิดนึงอ่ะทุกคนดูดิ แต่ความน่ารักของเนซึโกะก็ยังมีความน่ารักอยู่นะครับผมน่ารักน่ารักน่ารักนะครับผมโอเค เห็นปะตรงกิโมโนนะครับเห็นไหมดูดิ กิโมโนของเนซึโกะก็จะมีแบบความแบบเหลื่อมๆกันนิดนึงเห็นไหม เหลื่อมๆสีขาวกับสีชมพูมันล้ำๆกันอยู่เห็นปะทุกคน เห็นปะ สีขาวกับสีชมพูมันล้ำๆกันเว้ย นะครับผม ข้างล่างก็จะเป็นเท้าของเนซึโกะนะครับผมลงเท้านะก็ยังมีความลงสีแบบเหลื่อมๆกัน เหลื่อมๆแต่ว่าไอตัวหุ้มเท้าตรงนี้ของเนซึโกะไม่เหลื่อมนะครับผม โอเคมาแล้วนี่ก็เป็นแบบตอไม้นะครับผมชอบตอไม้มากสวย ตอไม้สวยทุกคนตอไม้ทำดีนะดูดิ เห็นไหมเอ้ยตอไม้หินเถื่อนทำดีเลยทุกคนดูดิเอ้ยเจ๋งว่าดูดิ เห็นว่าสีเขาลงสีหินอะ กับลงสีต้นไม้อะตอไม้สวยเหมือนกันนะดูดิ แจมว่ามีรากไม้ทุกคนดูดิเห็นไหม แต่ก็ยังมีแบบรอยแบบ เป็นแบบว่ายังไงดีเป็นรอยแบบ รอยปะทุกคน เป็นรอยปะนิดๆนะ รู้สึกขัดๆนิดๆแต่ว่า ถามว่าสวยไหมตัวนี้ผมรู้สึกว่าสวยนะครับผมแล้วถามว่าอิ่มกว่าตัวที่เป็นเนซึโกะของอีกค่ายหนึ่งไหมผมรู้สึกว่า ตัวนี้อิ่มกว่าเพราะว่ามันมี detail การกระโดดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมีรอยมีแบบการฟันของฮานาโอะแล้วก็มีแบบต้นไม้มีหินอะไรอย่างเงี้ยมีพื้นอย่างเงี้ยทุกคนคือมันคุ้มค่ากว่าซึ่งตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,600 เองทุกคนซึ่งตัวนั้น 1,800 แต่ว่ารายละเอียดน้อยมากนะครับผมนะครับผมแต่ว่าตัวนี้ ถามว่าโอเคไหมโอเคเลยนะสวยนะทุกคน มันอิ่มนะผมรู้สึกว่าลงสีพลาดนิดหน่อยไม่เป็นไรผมรู้สึกว่ามันโอเคอยู่นะครับไม่ได้ลงสีแบบแย่เลยอย่างนั้นอะแย่เลยอย่างนั้นผมว่าไม่โอเคนะครับผมอ้าวแล้วผมจะถอดแปะเปลี่ยนหน้ายังไงวะแป๊บนึงนะทุกคนนี่ถอดเปลี่ยนมาอย่างนี้ <laughs> ดูหน้าน้องดิ พอถอดออกมาน้องหูเหม่งเลยอะเดี๋ยวผมถอดหน้าออกมาก่อนนะทุกคนโอเคอ่ะใส่หน้าเข้าไปนะครับใส่หน้าเข้าไปอ่ะ ถอดผมข้างหน้าออกมาแล้วก็ใส่หน้าน้องเข้าไปนะครับผม อันหนึ่งใส่ผม ใส่หน้าเสร็จแล้วก็ใส่ผมน้องเข้าไปฟึบ อ่ะจะประมาณนี้นะครับผม โอเคอยู่ ถึงแม้ว่าต้นไผ่น้องมันจะไม่สวยเท่าอีกค่ายหนึ่งก็ตามหรือว่าการลงสีจะไม่ได้แบบสวยเท่าค่ายนั้นก็ตามนะครับผมแต่ว่าผมรู้สึกว่ามองโดยรวมแล้วมันอิ่มกว่า ราคาก็ถูกกว่าตั้ง200อ่ะทุกคน ราคาถูกกว่าตั้ง200แล้วก็มีความอิ่มกว่าแต่ความหายากนั้นตัวนี้ผมไม่มั่นใจว่าหายากขนาดไหนแต่ว่า เท่าที่ผมดูมาในเน็ตก็แทบจะหาไม่ได้แล้วตอนนี้นะครับผม หาดูในเน็ตของไต้หวันนะผมรู้สึกว่ามันก็แทบจะหาไม่ได้แล้วนะครับผม สวยนะทุกคนผมว่าสวยนะเนี่ยแล้วเปลี่ยนเป็นหน้าเนี้ยคือแบบหน้ากวนตีนจัดเลยดูดิ <laughs> หน้าน้องกวนตีนจัดเลย <laughs> ชอบอ่ะทุกคนเนี่ยแล้วพอมองอย่างเงี้ยคือแบบ มันสวยอ่ะทุกคนดูดิแล้วถ้าตัวหน้าออกมาเป็นคานาโอะนะกูว่าฮาถ้าตัวหน้าออกมาเป็นคานาโอะนี่คือฮาเลยเอาคานาโอะมาไล่ฟันอย่างเงี้ยทุกคนแล้วให้คานาโอะยืนตรงนี้ใช่ไหมแล้วน้องวิ่งหนีอย่างเงี้ย เอ้ยผมว่าฮาเลยนะถ้ามีคานาโอะนะผมจะเอาคานาโอะมาด้วยนะครับโอเคไหมถ้าตัวหน้าที่ออกมาเป็นคานาโอะผมจะเอาคานาโอะมาแบบทำท่าไล่ฟันน้องผมว่าน่าจะตลกน่าดูเลย <laughs> แล้วหน้าน้องหน้านี้ผมชอบมากเลยทุกคนหน้านี้ก็ดูแบ๊วๆดีนะเห็นตาน้องก็ดูแบ๊วๆดีแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมชอบหน้านี้มากกว่า <laughs> ที่ตัดสินใจซื้อตัวนี้เพราะว่าผมชอบหน้านี้มากหน้ามันแบบ ฟันเหรออะไรเงี้ย <laughs> ฟันไม่โดนหรอกอะไรเงี้ย <laughs> คือชอบมากหน้านี้คือชอบจัดๆเดี๋ยวผมจะเอาเมนหน้านี้เลยนะครับทุกคน <laughs> ผมจะเอาแบบแปะเมนหน้านี้เลยแล้วกันนะโอเคไหม โอเคครับเราก็มาทำให้คะแนนทุยโอเคครับเราก็มาทำการให้คะแนนน้องหนึ่งลิ้นมันพันอะไรนักหนาวะเอามาทุกคนเรามาทำการให้คะแนนน้องเนสโกะตัวนี้แล้วกันนะครับผมมันติดเรื่องการลงสีนิดหน่อยแต่ว่าความรู้สึกของผมอะผมยังรู้สึกว่าตัวนี้มันอิ่มอยู่อะมันอิ่มอะในราคาที่มันกำลังดีแบบ แล้วก็มี detail มากมายให้เล่นมันรู้สึกแบบผมชอบตรงนี้ชอบมากนะครับผมเพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากระดับ Triple S ทุกคนมาทุกคนบอกอวยขนาดนี้กูรู้แล้วมึงไม่ต้องบอกก็ได้กูรู้แล้วจริง <laughs> คือต้องบอกจริงๆว่าตัวนี้แม่ง Triple S ถ้าใครยังไม่มีแนะนำให้เก็บนะครับผมเก็บเป็นฉากเดียวกับทันจิโร่แล้วถ้ามีคานาโออีกตัวหนึ่งมาทำท่าฟันนะ ผมว่าแม่งเจ๋งแม่งเป็นซีรีส์ที่เจ๋งมากนะครับผมคือตัวนี้แม่งแบบ น่ารักจัดจริงๆนะแล้วหน้าแบบเนี้ยกวนตีนมากแล้วผมชอบมากเลยเว้ย ที่ตัดสินใจซื้อแล้วให้คะแนน Triple S เนี่ยผมว่าที่หน้าเนี่ยหน้านี้แม่งกินขาด <laughs> ผมชอบหน้านี้หน้านี้น้องกินขาดมากนะครับผมโอเคก็คลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรนั้นก็ยังเป็นคิมิสึโนะยายบะอยู่นะครับแต่ยังไม่บอกทุกคนแล้วนะว่าเป็นตัวอะไรแต่ว่าบอกไว้ว่าเป็นตัวเก่าแล้วกันนะนะครับผมสำหรับนี้ ก็ไม่มีอะไรจริงแล้วครับบายบีมาตัวนี้ ฝันดีครับทุกคนตอนนี้ 2:00 กว่าแล้วทุกคน <laughs> โคตรง่วงเลย